Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาตกปลากดกับปลาดุกทะเลนะผมนี่ เราอยู่บริเวณหลักหอยนะผม เรามากัน4 คนนะผมนี่
แถวนี้จะเป็นหอยตัวเมียนะ
เจ้าของวินมอไซค์ของใหญ่นะผม <laughs>
ดูผลงาน
วันนี้หยุดใช่ไหมวันนี้หยุด เดี๋ยวเรามาดูนะผมปลาเราจะได้ปลาอะไรกันนะผม ปลาอะไร ไปดึงด้วยอ่ะ
มาดิไหนเรา
ถ่ายอยู่นี่ไง ดึงมาเลย ไอ้กดอ่ะ ปลาเลนแน่เลย นี่ดูลุงเสงครับผม เฮ้ยไอ้กดตัวเบลอเลยพี่ <laughs> เฮ้ยมา
เฮ้ยอะไรมาช้อนหน่อยที
ดึงขึ้นมาเลย โอ้ย นี่เดี๋ยว โอ้ จอดตกตรงนี้ก็ได้มั้ง ฮะ เดี๋ยวไปหน้าเรือไปเอามีที่ปลดอยู่นู่น
กดไม่เป็นหรอกเดี๋ยวให้ช่างเพื่อนมันออกมากด
นะ อุ้ยปลาดุกครับผม
เฮ้
เอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ย
ไอโล
ได้ดุกเฉย เรามาต่อยก่อนไหมเหรอ เราไม่เอาเราปล่อยเถอะ
เฮ้ย
โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย
นี่
ตัวเป็นโลอยู่นะ ตัวโลได้เนี่ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดแล้ว
โอ้
สุดยอดดูนี่สมใจยัง
สมใจอยากอ่ะ แกงกะทิเลย สุด เอามุมสวยๆหน่อยดิ
นี่เรามาดูเราได้ปลาดุกมานะผมนี่
เอ้ยจับแม่นี่ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
<laughs> มีตอนนะนี่นะผม
คงตัวเมียมั้งเพราะอยู่ที่เรือมีแต่ตัวผู้
ปลาดุก ได้ตัวก็ โลได้มั้งเนี่ย
ได้อยู่
นะ
อยู่ที่เรือมีแต่
นี่ครับผม
ตัวผู้
แล้วก็ได้กดมาอีก
โอ้ย
2-3 ตัวนะผม
ยอดสุดยอดสุดยอด
นี่
ตัวเดียว
หัวเบลอเลย
ได้แต้มเลย
นี่ผมเรามาดูบรรยากาศโดยรอบนะผม นี่ แล้วก็หย่อนคันนู่นโยนเข้าหลักหอยเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่า